ไผพ่อพ่อ
พร้อมในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บางนาเจ้าสวยเด่นจากบางนา มาหาน้องหวังประคองความรัก คณะอำเภอนะครับว่า
แปดสิบหกปาดแปดสิบหกหมู่บ้านเนาะ
เราจะระดมทุนในการก่อสร้างให้แล้วเสร็จทำอย่างไรนะครับ
นี่นะอันนี้ก็เป็นกำนันบ้านวัดบ้านท่าทองเนาะทุกคนเนาะกำนัน
ทางท่านก็เห็นด้วยในการที่จะทอด ครับกราบพระการ เจ้าวาด
ปิวเดอร์ลม
เที่ยวอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวไอ้คือดินพันคาทั้งดินทั้งป่าคุณค่าต่างกัน
ต้อนรับเข้าสู่ช่องอันบ้านนอกเนาะ วันนี้เฮากะ
นับวันยิ่งมอง
เอาสู่กระสอนกำลังแห่เนาะทุกคนเนาะ
เส้นทางเงินทองสองเรามันต่างกัน
อาจจะบริเสียงแน่ขอตัวขออภัยเด้อ
ยศสัญญาญาติการาวันน้ำปนน้ำมัน
นี่นะสวัสดีครับ
ไม่อาจหนีกันได้เลย
ให้เป็นการ
แล้วเธอก็หาย
อันนี้เอารถแห่เอาเนาะ
เมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควรคู่เชย พี่มองเจ้านั้นไกลห่าง ไม่อาจเดียวรังได้เลย ก้อนดินเฉยเฉยก็เลยก็กินน้ำตา ดินกับป่าคือนกกับกาเมื่อนั้นในคนยางล้มทั้งสุกูละพ่อหูเสนีเจ้าจากพี่บดีหุ่นพ่อน้อยดินยังคอยกินเห็นคุณป่าไอ้สลาไม่หาสุขสมยามาลงสู่พื้นดินสิเปื่อนเปลี่ยนสี
ว่า
ไปดีเถิดป้าพี่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงไกล
อันนี้แห่ต้นเงินขึ้นวัด
ขอบคุณที่การครั้งหนึ่งเจ้าน้องดึงมาร่วมเคียงดินได้ ดินเป่าเอาใจ ดินไม่มีทางมาเลย คนเอ่ยคนเคยเคียงไก่ข้าเอ่ยคนเคยเคียงไก่ข้ามีไก่ใจอ้ายบ่ว่าเขามันเป็นละคือดินและฟ้าคุณค่าแม่นต่างกันเมื่อถึงวันเจ้าเลยไก่ดีเข้าใจดียิ่งชายไม่ว่า แค่แล้วแล้วมา ข้าบุญแล้วเอ
เห็นต้นเงินครับอันบ้านนอก
เอ
ว่า
มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะ นาฝนไปดูดซ่วม นาฮ้อนเอาไปดูดน้ำขายครับ
นิชานะ
ให้นิชาถือให้ที่ล่ะ นิชาถือกล้องให้หน่อย เออ
เอ๊ะถ้าถ้ามันดับก็กดตรงนี้นะ ถ้ามันดับ
คืนนั้นหลังก็เป็นแฟนเรากอดคออยู่บนเถียงนาน้อยวันนอนสปอยไม่ปล่อยว่างเลยไปเถียงนาก่อนละแสนนิดต้องกับแฟนของเราเยอะเยอะตัวจีอยู่กันเพียงนาไม่ดอกหน้าฟ้าดินบางเลยเขาทำกันอย่างเปิดเผยเขาทำกันอย่างเปิดเผยน้อยใจจังเลยเจ็บเพราะเถียงนา
เออ ไอ้ถ่ายบรรยากาศนี่แหละ ยกขึ้นแบบนี้เออ เออ
ถ่ายรูปให้แน่
แม่พี่จ๋าเขียนให้เขาผู้สาวในนาอยากฟังเพลงหน้าหลังหน่อยให้หมดที่มาให้หมดเหตุใจเพื่ออยากสิเป็นแม่คนก็อยากจะต้องไปให้เพียงคนลงแค่ใจของน้องก็มีฮักไหมนัดกันไปเพียงอีน้องลงให้บ่เห็น
เดี๋ยวเขาจังไปยืนถ่ายก็ไปเนาะ
เสียให้น้องบูชาเจ็บบ่ดังทาเมนเสียให้น้องลงรักอายก็ไม่มองเห็นถ้าเป็นรักก็แม่นก็ได้เคยว่าหอมเพียงหน้าน้อยทำไปเจ็บแล้วก็ต้องกันต่อ ย้อนอายหอม คนที่เทียงน้อยเทียงหน้าน้อยไปเจ็บแล้วก็ไม่ต่อยอายนักต้อยเทียงหน้าน้อยแล้วไม่มานำ ดังสะดุดต่อตำเมื่อคนที่จูจีกับเขาคนเจ็บน้องน้ำตาน้องจะไม่ปวดเราดังแมวเงา มันต้อยกลางใจหยดร้องไห้ทั้งหัวใจจนพักเราตะนอ
ไปถ่ายรูป อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป อ่ะไปถ่ายรูปไปยืนยืนข้างๆเออ
ถ่ายรูป
ใจยังคอย
เลยหอนแห้ง
เอาละ หนึ่ง
ไอ้เอ้ยบังเห็นบังต่อยบังต่อยสิหนีไปน้อยไปไม่หลดก่อนเขานอนมาไปไอ้ตัวน้องให้เงาเรือให้เงาหลายเทือสัญญาลงบูชาคนนี้บ่มองเห็นซ้ำมาประจำกลายเป็นคมเทือเทียงน้องไข่รบเรื่องทางไม่จะจบตัดถึกสอบโอไก่แข็งวันตัดถึกสอบโอไก่แข็งวันเทียงหน้าห้องเขานอนกับกันเจ็บหายน้องกันละเจ็บหายเจ็บหายละเจ็บหาย
อีกรูปหนึง หนึ่ง คนละเนาะ เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะทุกคนเนาะ
หอนแห้งพี่น้อง
ฮ้อนปะ
เพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียวเหล้ากบเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ๋ยเมื่อวานนี้แอนแต่งงานมีคู่เจยเขาก็เลยอกหักกันสองคน
เดี๋ยวให้หน่อยเด้ออยู่ข้างหน้า
โอ้ได้ถ่ายแต่กับนางกับถ่ายโยมนี่
ก่อนสองเฮาพนันแบ่งกันเที่ยวเออแบบเดียวที่เขาบ่เห็นพอ
มาถ่ายโยมนี่นะ
เสี่ยวเอ้ยเสี่ยวสองเฮานี่มันจน
เฮ้ยเม
สมจึงหล่นใส่มือเสียไปเสี่ยวเอ้ยถึงจะเมาก็ยังดีกว่าสาวหล่อบ่ย้อนยอกกันล่อนหลอดใจเอ้ย คิดอีกทีคิดให้ดีนะเสี่ยวเอ้ยเขาจะเย้ยก็ขอว่าอ่อนแอ อันสตรีมีมากมายในโลกกว้างมีสิ้นทางสิ้นชาติมันนานแน่ คิดคักๆดูนะแกนะแก แพ้ก็แพ้เมาก็เมาไม่เข้าทีเอาจังสีเมาเสียวจะกลมกลมสังลาสาวลวงในห่วงไทยเพื่อนเพียงลาความเพียรความเมาว่าปวงถึงแอนลกหลอกต้มกลมนี่สั่งลามายกแก้วขึ้นเสียวทำกันเมาให้มันสุดสุด สีสั่งลา กลมสุดท้าย
แล้วก็เขาเต้นด้วยแบบนึง
เล่ากลมสุดท้ายครับ
ลงรักคนมีเมียเสียตัวยังต้องมาเสียใจ แรกมาจีบฉันทุกวันเลยนี่ก็หกทั้งปีก็ไม่เคยรักใครแต่เมื่อพอรู้ก็สายเกินไปเมียเขานั้นในประจำได้ไล่ทัน ฉันต้องซึมไปเลยทำหน้าเฉยอายก็แสนอายนึกว่ายังเป็นโสดอยู่เดียวเปียวโดดก็เลยคิดมันหมายนี่ละน้อเขาว่าผู้ชายพอออกบ้านไปก็บอกว่าไม่มีเมียโอ้เสียใจเด้ใจเด้อกสิเพ่ผมเกิดเมียเขาเยอะสีนามาเว่าดาประจานดาประจานอายเพื่อนบ้านโอ้ยเพื่อนบ้านบ่ฮู้ว่าตัวผิดหูตามัวลืมคิดว่าเพื่อนมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้ว ขอให้ลืมมา ฉันขอโทษคุณพี่ เรื่องที่แล้วแล้วมาเพราะไม่รู้แฟนพี่เจ้าชู้เหลือเกินนี่ดูแลดีๆหน่อยนะ โปรดจงอย่าเพ้อปล่อยเขาไปลำบากเดี๋ยวจะมาทำให้ฉันวุ่นวายเสียดายเสียตัวเสียใจก็พอทนไว้แต่อย่าให้เสียหน้าไม่อยากจะฟังเสียงเมียขอด่าเพราะภาวนาอย่าให้เจออีกเลยใจผู้ชายเอ่ยใจเอ่ยลวงลวงเบาลายความมักง่ายหาแต่ทั้งสิได้มีเมียแล้วกับบ่พอ กับบ่พอไผพ่อพอ พ่อพอชีวิตสิผิดหวังระวังซุ่มเมียเพ้ออย่าให้เจอสิเหลือเบื่อจำไว้แน่ผู้สาวจำไว้แน่ จำไว้เด้อซุ่มเฮาจำไว้เด้อจำไว้แน่ผู้สาวจำไว้แน่
ได้มาพบคนงามเสื้อสาว แหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังประจันวันเพ็ญนั้นเปล่งสีไอ้ขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ขอแต่น้องคนดีโปรดเห็นใจหรือที่ว่าอายากจนคนบ่มี ไอจะหาเงินทองมาขอแต่งค่าดองแพงไอพร้อมจะไปขอขอแต่น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์ เชิญเชิญ
ว่าดูกล้องดีๆเดี๋ยวมันสายหน้าสาย
ได้มาพบคนงามซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังประจันวันเพ็ญนั้นเปล่งสีไอ้ขอฝากข้างน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใสขอแค่น้องคนดีจงเห็นใจหรือที่ว่าอายากจนคนบ่มี ไอจะหาเงินทองมาขอแต่งค่าดอกแพงไอพร้อมจะไปขอขอแต่น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ คณะนางรำของหมูไหนนี่หมูไหนนี่
หมูนี่ละน้ำหมูนี่ละ
เจ๊เจ๊ หมูไข่นี่ละ
ค่าดีนะ
สาวแหล่สาวแหล่ สาวแหล่โพนทอง
อย่าหมุนเร็วที่ล่ะ
หาว่าบ่แหล่เด้อสาวพ้นท้องน่ะ ชมหนึ่งผลงานเพลงเพื่อชีวิต ถ้ายังบ่โสดอย่าเฝ้าอยู่เข้ามาเด้อพี่ที่ป่าบ่ลงอีหลี ผู้ใด ป่าเมียมาเลยจังเอา กันสบาย ลาบ่ละนอนออาย ใจ ให้ไอ้ป่าเมียมา ฝาอยู่บ่ไอ้ฝาอยู่บ่ ขอบพระคุณค่ะ โสดไหมผู้ชายนานเรื่องเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพ้อบ่เอาเด้อปากดำสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิว่าเอานินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกถ้าอายมีปัญญาลูกสู้ผัวเขาเมียอายสินอนป่าบ่เอาผัวไปให้ไปเอาสาวตาเชิญอายไปลา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้อ ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยใจบ่ใจบ่ลำลำนอนอนอผู้บ่าวมันเชยอย่ามาบอกก่อนมันบ่ได้ง่ายเลยอยากได้อีหลีปาเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้ เอ้ยปาไปปาเมียมา
รอบนี้นะครับผลงานเพลง สามสิบ ยังแจ๋วพิเศษสำหรับสาวสวยที่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปนะจ๊ะ พอทราบอายุบ้านตาน้องเคยขี่มานั่งทำตาปริบๆน้องอายุสามสิบ
ถ่ายรูปป่ะ
กราบนมัสการพระครูประหลัดพรหม
ตอนนี้เราเนี่ยทุกคนเนาะ
สุพิจิตโตเจ้าคณะตำบลห้วยกุดชู ประธานสงฆ์ และพระคุณเจ้าทุกๆรูปที่เคารพอย่างสูง เรียนจ่าเอกสมควรสิงห์คำในอำเภอภูสิงห์ประธานในพิธี
นี่เนาะต้นเงินเนาะที่ว่านี่นะเขา มารวมเพราะว่ามันทอดกฐินสองมื้อเนาะทุกคนเนาะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ
นี่แหละ ต้นเงินเฮาก็อยู่นี่เนาะ
พิธี ทอดผ้า
ตอนนี้เขาขั้นตอนสู่
กฐิน ถวายน้ำสำนักสงฆ์
พิธีเนาะว่าไงซะทุกคนเนาะ ว่า
บ้านธาตุทอง
ตอนนี้เป็นกฐิน
ตำบลบ้านหลวงอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
หก หกสิบแปดวัดเนาะ
ตรงกับวันที่ สิบแปดพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เพิ่นมาทอดกฐินร่วมให้วัดบ้านท่าทองเนาะเพราะว่า วัดเพิ่นเพิ่งสร้างใหม่ว่าไงซะ
วันนี้ได้เวลาประกอบพิธีแล้วผมขออนุญาตเรียนเชิญ
วัดสร้างใหม่เนาะ
จ่าเอกสมควรสิงห์คำประธานในพิธี
นี่เนาะ ตอนนี้เขาสู่กระบวนการ
ได้จุดธูปเทียนเครื่องบูชาพระรัตนตรัย
พิธีเนาะ
ขอเรียนเชิญครับ
นี่แหละ พิธี ทอดกฐินเนาะเมื่อวานส่วนมากเพิ่นก็ทอดกฐินเป็นสองมื้อ นี่เพิ่นก็ทอดอีกมื้อนึงเนาะ แล้วแต่ต้นเงินต้นทองเพิ่นสิมาทอดเนาะ นี่แหละทุกคนเนาะ
แป๊บนึง
นี่แหละเป็นบรรยากาศนี่เนาะกำลังเข้าสู่กระบวนการพิธีเนาะทุกคนเนาะ นี่จะมีสองฝั่งเนาะ นี่แหละ ตอนนี้เขา สู่กระบวนการพิธีเนาะทุกคนเนาะ พิธีก็ ประมาณนี้เนาะฝั่ง อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเนาะ วัดบ้านธาตุทองเนาะ นี่แหละ เข้าสู่กระบวนการพิธีเนาะ
ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ปะทาขินาปะทาขินานิกาตวานลพันตาเทปะทาขิเนชยันตัวโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตาปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสะปพุทธานังอากาปโตปโมตเตสุนัขขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตโตจะสุยิตทังพระมจาริสุปทาหินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทัก ปะทักขินังมโนกรรมังปานิติเตปะทักขินาปะทักขินานิกาตวานลพันตาเท ปะทักขิเน
จบลงนะครับแล้วก็ทำพิธีถวาย
ตอนนี้เฮาสินี่ก็ มานับต้นเงินส่ง
ผ้ากฐินเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่งมอบเงินเพิ่นเนาะ นำเงินส่งเพิ่นเนาะว่ามันได้ยอดเท่าใดเนาะ
กฐินของเรานะครับ ก็ได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งนะครับ
แม่แยกได้นี่
เถอะ
จาก
ก็ว่าครบเลยอันนั้นแล้ว
พระครู
อ่ะ
ปลัดพรหมสุทธิโตนะครับซึ่ง
ไม่ไม่ไม่ร่วมเลยนี่ไม่ร่วมเลยบอกเพราะว่านับมาแล้วของชมรม
ท่านเป็น เจ้าคณะตำบลห้วยทับทิว
แยกไหน
ไปเขาเขาจดมาเลยบ่ครับ
ลงแล้วแต่ว่าตัวเงินอยู่นี่ยังไม่
เออ เขาต้องรวมรวมกันเลยกันครับ
ฮะ
จดแล้ว เออ
ฮะก็แยกกันเนาะ
ทางแก้วพววัดแก้วภาวนา ถวาย
เอาเอาเอา
ถวายใช่ไหมครับ ถวายใช้ถวายเนี่ย ถวาย
ตอนนี้เขากำลังมานับเงินส่งยอดกฐินวัดเนาะทุกคนเนาะ
แต่ขาวๆเขานับเบิ่งและล่ะ
แต่ว่าเขาเพิ่มยอดให้มันงามอีกเนาะเพราะว่าเสียเท่าใด
นอกจากเงิน
เพิ่มไปจักบาท
นอกด้วยเนาะใช่ไหมครับ
บ่หูแม่นบ่
สองร้อย
แต่ปลายเขามีอยู่เก้าบาทอยู่
ต้องว่าเลย
ก็มาวางไว้ต้นเดียวกันปะ
ว่าตัวนี้
บ่บ่ค่ะบ่บ่บ่ อันนี้ของไผบุนี่เราบ่ว่างว่าหันเราไปใส่ละ
ต้นต้นต้นนี้มันต้นจะหาว่าต้นรูปใช่หรือเปล่า
ตัวน้องผมตัวนี้
มันนี่ของเพิ่นต่างหาก
อันนี้ของอันเพิ่นสิเขียนยอด
บ่บ่ นับเข้าแล้ว
นับ
เออนับใหม่
เขาเอาเสริมอีก
อ๋อเพิ่นใส่ลงไปอีกก็เลยต้องมานับใหม่
นับใหม่
ครับในช่วงนี้นะครับ พี่น้องอย่าเพิ่งลุกนะครับอย่าเพิ่งลุกนะครับก็ เป็นกฐินอำเภอนะครับ ซึ่ง
เดี๋ยวสิได้บอกยอด
ทุกอย่างครับก็ได้
เอฟ ซี เดี๋ยวได้
ว่าประธานของเรานะครับไม่ได้
ให้ สิแจ้งยอด เอฟ ซี เนาะว่าเป็นเท่าไหร่เนาะ ขอบคุณเด้อเนาะที่ว่าเห็น ร่วมกันกับ ช่องอันบ้านนอกเนาะ
ผู้สิ่งประธานทีนะครับได้
นับดิ
พบปะกับผู้
โอ้ยังบ่นับ
แล้วไม่ยาหยุดบ่หมัด
จ้ะ
เก้า
กราบพระการ เจ้าวาด
ปิวเดอร์ลงมาล่ะ
เจ้าคณะตำบลห้วยจิกจู
เอาตัวนี้ลงไปก่อนต้นนี้ก่อน
พระภิกษุทุกรูป เรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ
เออ
ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่น้อง ชาว อำเภอภูสิงห์ทุกท่านครับ
จักบาท
วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับเป็น
หนึ่งสอง
งานกฐินอำเภอนะครับ
เห็นป่ะ
ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าหลังจากออกพรรษาแล้วนะครับ การทอดกฐินจะมีได้
จักบาท เอานับแน่
หกพันหนึ่งร้อย
นะครับ กฐินก็
อันนี้ของเรา
สามสิบวันไม่ว่าจะเป็น
เขา
พระราชทาน
ไม่ต้องดึง
ผ้าพระกฐินพระราชทาน
จักบาท
กฐินกระทรวงกฐินกรม
สามสี่ห้า
กฐินจังหวัดกฐินอำเภอกฐินหมู่บ้านก็ต้องทอดภายใน
โอ้ยนับหล่นเนาะมันขีดเพิ่น
ก็ค่อนข้างจะแออัด
ร้อยสี่สิบ
ประกอบ
เก้าบาทอ่ะอ่ะเก็บใส่ซองเลย
หกพันหนึ่ง
ส่วนใหญ่ถ้าจะทำงานที่เป็นมงคล
เก็บใส่ซอง
ก็จะหาฤกษ์หายามนะครับก็ต้องดูมาดูฤกษ์ดูยามว่าเป็นไหนวันดีนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับทุกคนก็เลือกเอา วันนี้ในการจัดงาน
อ่ะเอาเอามันปิวอันเงินมันสิปิว
ขึ้นบ้านใหม่ไม่รวมงาน
เออลมมันลง
หกพันหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเนาะทุกคนนะ
ผู้ใหญ่ของอำเภอเรานะครับ
ใส่ซองมัน
ข้าราชการ ของอำเภอเราก็อาจจะต้องแบ่งไปหลายส่วน นะครับตรงนี้ก็เลยจะไม่เต็ม
เพิ่นสิแกะอันนั้นออกมันสิอันนั้นยาขีดเพิ่น
ก็ต้องเรียนให้ท่านทราบว่า
ไอ้ค่ะนั่นใบหนึ่ง
ทุกคนนะครับมีภารกิจก็เลยทำให้งาน
ลงมาใส่แล้ว
ก็จะไม่
ไม่ไม่ใส่รวมเลยหมด
ตำบล
อันนี้นะ
อะไรนะไม่เนี่ยใส่รวมเลย
หน่วยงาน
ไม่ตะวันในห้องในต่างหาก
ตาม
เออในไม่ไม่เลยอันเดียวอันนี้ ไม่ไม้เดียวไม่ใช่
แต่เป็นภารกิจ
อันนั้นไม่ได้หน่อย
เอออันเดียว
ท่านบอกว่าในบ้าน
ว่าอันนี้ ไม่ครับไม่ผมไม่ผมเลยนี่เดี๋ยว
วันนี้ก็เลยมามาร่วม
เดี๋ยวจะเก็บ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ
เดี๋ยวใหม่เมื่อนำบ่
ภาคส่วนก็ได้ระดมปัจจัยในการที่จะมา
ไม่ ยืมเพิ่นมาเด้ ตอนที่พ่อเอามาแยกผมไม่เลยผมเสียเอาไปคืนเพื่อนผมยืมเพิ่นมานะ
เป็นกฐินอำเภอตรงนี้นะครับเพื่อใช้ในการบูรณะปฏิสังขรณ์
นะครับ
เก็บเลยเด้อเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเก็บเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเก็บเอง
หรือว่าสร้างวัด
มันรวมอะไรเลยนี่อยากไปไปไปเก็บไปเลย
สร้างจากสำนักสงฆ์ตรงนี้เพื่อได้
โอ้นะครับพี่
จากสำรวจจากที่ถึงการ
เก็บใหม่ก่อนสิเก็บใหม่ก่อนเอาไป
บอสไป
ก็ได้มี
คุยไปเลยอ่ะ
ส่งมอบเลย
การสร้างวัดพระ
ถือไปเลยเดี๋ยวเก็บไม้ให้โอเค
บอสค่อยมาเก็บมันมาปิดคลิปเลยนี่
สถานที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
มา
อ๋อค่ะ
นะครับก็ขอกราบขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ให้
มาทุกคนเนาะเอาไปมอบไป
บ่บ่ไปเลยให้มันแล้วไป
ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ ในเดือนในปีนี้นะครับเรามีงานวันนี้เป็นงานกฐินอำเภอ
อย่าซ่าเขาฝ่าวเขาฝ่าว เออเขาสิรวบยอด
ในปีนี้เราจะมีงานของอำเภออีกอย่าง
เขียนซองที่ล่ะ
ก็คืองาน
เขียนแล้วบ่
ไม่แม่อันนี้ต้องผมเลย
พระป่าข้าวเปลือกอำเภอภูสิงห์นะครับซึ่ง
เดี๋ยวพี่อยากรู้อันนี้ของใคร
เมื่อปีที่แล้วท่านคงจำได้ในช่วงการเฉลิม
<laughs> เขาไม่ใส่ซองมาบ่
ใครถือไม่รู้อ่ะ
ฉลอง สามสิบสามปีอำเภอภูสิงห์
อันนี้เขาก็จะเอาเงินมามอบเพิ่นเนาะเพราะว่าเขานับนับเงินเรียบร้อยแล้ว
นะครับซึ่ง จัดในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับช่วงวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสองนะครับ
อัด รู้เรื่องกันเนาะ
เราระดมทุนตอนนั้นนะครับเพื่อจะสร้างมณฑปพระสยามเทวาธิราช
สายบุญ
เดี๋ยวเพิ่นสิลงอันนี้ให้แม่นบ่
ก็ยอดรายได้ตอนนั้นอยู่ประมาณ
มันจะลงนี่นะทุกคนเนาะ
เออให้ชิมี่แล้วลงบัญชีให้
สี่แสนกว่าบาทนะครับแต่ก็มีรายจ่ายเยอะนะครับ
นี่เอาไปซื้อเลขกันเลยทุกคนเนาะนี่
เนื่องจากว่ากิจกรรมเราค่อนข้าง
ยอดกฐินอันมานอก
สมบูรณ์
ยาวกว่าหมู่
ก็เลยมีงานแสดงมีอะไรหลายๆอย่างทำให้ค่าใช้จ่ายตรงนั้น
หกหนึ่งสี่เก้าเนาะ
มีช่องด้วย
เยอะพอสมควรเหลือเงินอยู่ประมาณสอง
มีช่อง
YouTube
แสนกว่าบาท
อันบ้านนอก
นะครับสองแสนกว่าบาทการสร้างมณฑป
ไม่จัตวาน
แต่ว่า
ก็ยังไม่แล้วเสร็จ
ครับผม
บวก
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้
มือสวยเกินเนอะ
ก็ได้วางศิลาฤกษ์และก็เริ่มการก่อสร้างไปแล้ว
สวยสวย
หนึ่งแสน
นะครับ
เออหนึ่งแสนมาหลังเอามาก่อนเลย
สัญญาที่ทำกับช่างนะครับ
ปูของใครไม่รู้
หกแสนเจ็ด
เอช เอฟ ซี หรือภาษาอังกฤษเลย
นะครับเราวางเรามีช่วง
เอฟซี ใช่ไหมเลย
อ่ะโอเคอ่ะ
จ่ายค่าจ้าง
ถือเอา เก็บใหม่
ว่าจะเอาไปแลก
ในสามช่วง
โอเค
เป็นเงินอยู่
ช่วงแรกก็คือจ่ายสองแสน
อันนี้เขียนว่า
แล้วก็แจ้งยอดล่าสุด
นะครับจ่ายไปแล้วช่วงที่สองจะจ่ายประมาณเดือนธันวาคม
อันนี้เขาก็ส่ง ยอด กฐินเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะก็นี่แหละ
จ่ายอยู่ที่ สองแสนห้า
คลิปนี้เขาก็นี่แหละได้เอาเอากฐินมาทอดแล้วก็ให้เพิ่นเรียบร้อยเนาะ
นะครับแล้วก็อีกช่วงที่สามจ่ายเดือนมีนา สร้างเสร็จประมาณตามสัญญาคือสิบห้ามีนาคมสร้างเสร็จ
นี่แหละ กฐินได้ถาดทองเนาะ
จ่ายห่วงที่สามในสองแสนสอง
นี่แหละเพิ่น
ก็รวมแล้วเป็น
หกสิบแปดหมู่บ้าน
หกแสนเจ็ดหมื่น นะครับ
กำนันหกสิบแปดหมู่บ้านแน่เนาะครับเนาะ
ก็เลยได้ไปกราบ ได้หารือหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่น
จากหมู่บ้านนั่นก็ทอดกฐิน
แปดสิบหก
ท้องที่
แปดเอ้ยแปดสิบหกหรือหกสิบแปด
แล้วก็ไปกราบนมัสการเจ้าคณะอำเภอนะครับว่า
แปดสิบหก
ปาดแปดสิบหกหมู่บ้านเนาะ
เราจะระดมทุนในการก่อสร้างให้แล้วเสร็จทำอย่างไรนะครับ
นี่แหละอันนี้ก็เป็นกำนันบ้านบ้านบ้านธาตุทองเนาะทุกคนเนาะกำนัน
ทางท่านก็เห็นด้วยในการที่จะทอดพระป่าข้าวเปลือกเพราะว่าปีนี้ข้าวปลาเราค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์
กำนันก็นี่แหละเป็นคนบ้านธาตุทองโดยตรงเนาะทุกคนเนาะนี่แหละก็
นะครับถ้าเราได้ข้าวเปลือกจากพี่น้อง
อาบ้านนอกก็สิคลิปนี้สิเอาไว้ซ้ำเนี้ยทุกคนเนาะคลิปหน้าพอกันไหมเด้อจะได้ก็
คนภูสิงห์ด้วยกันในครัวเรือนละหนึ่งปิ๊บนะครับ
ฝากให้กำลังใจอาบ้านนอกโดยการ
ก็คิดว่า
เบิ่งโฆษณาเนาะ
จะได้ ระดมทุนเข้ามาหมู่บ้านละอย่างน้อยประมาณ
เพื่อเป็นกำลังใจเฮาแล้วก็
ห้าพัน บาท
ไปพี่น้อง
นะครับ ห้าพัน
ให้ละสวรรค์เสร็จแล้ว
บาท ทั้งแปดสิบ
สวรรค์เก็บใหม่เนาะ จะได้ก็
หกหมู่บ้านก็น่าจะเป็นสี่แสนกว่าบาท
ยังพอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเนาะเฮาก็นี่แหละ
ก็จะเสร็จตามที่เรา
เดี๋ยวเอาบุญกฐินมาทอดเรียบร้อยเนาะ
วางไว้นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีทุนภายนอกนะครับ
เฮาก็จะเดินทางกันกลับกับนี่แหละกับสวรรค์เนาะแล้วก็
ทางอำเภอเองคณะทำงานเองก็ได้ไปกราบนมัสการ
เดินทาง พอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเนาะสวัสดีครับอ้วน
พระภิกษุหลาย หลายรูปนะครับซึ่งท่านก็รับปากว่าจะช่วยนะครับ
บ๊ายบาย เอาใหม่เอาใหม่กลับคืนเนาะเพราะว่าเฮายืมใหม่เพิ่นมาพอ
ก็คาดว่า หลังจากทอดพระป่าข้าวเปลือกนะครับซึ่งเรากำหนดทอดในวัน
<laughs> บ๊ายบายทุกคน